พ่อน้ำ
ช่วงบ่ายๆอากาศเย็นๆเย็นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคนไทยเพิ่นมาเก็บหมากไม้เนาะ เพิ่นก็สิกลับเมืองไทย เพิ่นมาเยี่ยมเนาะประเพณีไทยเฮาเนาะคนไทยเฮามาพอกัน เลี้ยงส่งเขาเจ้าพี่น้องเนาะ มาเลี้ยงส่งมีหยัง หูหมู <laughs> ลิ้นย่าง กับบรรยากาศ เย็นเย็นนะพี่น้องเนาะ คนชัยภูมิเนาะจ้าเนาะขออนุญาตนี่เด้อจ้าเด้อ เนาะชัยภูมิบ้านเฮาเนาะ พี่น้องผู้ใด
<laughs>
พี่น้องผู้ใดเบิ่งเอาเด้อเลยลง YouTube <laughs> มีแต่คนหล่อๆ
ถอด
<laughs> อากาศเย็นเย็นเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นแดดเนาะ คุณนะอากาศนะ ก็หนาวหนาวเนาะ คุณนะเดินบ้านเบญจมาเนาะ เดินบ้านเบญจมาบ้างไงพี่น้อง บ่กวาดดอกมื้อนี่ ปีนี้บ่กวาดวะเถอะ ปีนี้บ่กวาดปีนี้เพราะว่ามันเปียก
ไทยน้ำอัน
คุณน่ะตะเว้นนะ
แล้วเบิ่งน้ำเป็นน้ำแข็ง <laughs> บ้านเราบ่เคยมีเลยผิวน้ำเป็นน้ำแข็งนี่
จักหน้อยนี่ล่ะเป็นน้ำแข็งเมื่อพุ่นนะ บรรยากาศอุ้ยอิ่มคักอิ่มเนี่ย <laughs> ภาพบรรยากาศในพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตามสไตล์ข่อยละ <laughs> เยซ่าข่อยเถอะ <laughs> นะรถบ้านเนาะ รถบ้านมันแคบมันหลายคนก็เลยพากันมาย่างกินข้างนอกนี่เนาะ ย่างกินเนื้อย่างข้างนอก นี่เนาะพี่น้องเอ้ยจะแซ่บเนาะ หมูหมู หมูหมูอันนี้ก็ลิ้นเอาลิ้นมาย่างให้เพิ่นเบิ่งแน่ น่ะเอาย่างย่างย่าง กินกินกินผมมีแต่เบียร์พี่น้อง ไม่ได้เข้าเมืองไม่ได้ซื้อเบียร์ <coughs> สองเศร้าเนาะ กระบักสองเศร้าก็สิแซ่บ นะนี่จ้ะ นี่ลิ้นพี่น้องย่างลิ้นแซ่บแซ่บเนาะจิ้มกับขมขมๆอำลำใส่ละเนาะ แซ่บพี่น้อง อากาศดีแต่ก็หนาวพี่น้อง
เย็นเชียบ
นะคุณน่ะท้องฟ้าอีกแล้วเป็นจะมา <laughs> สะออนท้องฟ้าอีกแล้ว <laughs> ท้องฟ้างามคักแรงอาจจะมีแสงเหนือเด้ แรงนี่อากาศแบบนี้เนาะ แต่มันหนาวหนาวแห้งมันจะมีแสงเหนือขึ้น มันทนความหนามได้กับเบิ้งแล้วก็งามงาม นะ เย็นซ้ำใดพี่น้อง น้ำบ้านข่อยเบิ้งโลด เป็นน้ำแข็ง เนี่ย พอน้ำแข็ง นี่พูดนะมันอยากอันนี้แล้วแหละ มันบ่ายตกบ่ายมาแล้ว แต่มื้อแลงเกิน อีกมื้อสองมื้อเป็นก้อนน้ำแข็งก้อนบักใหญ่เลยเนี่ย เออ ภาพบรรยากาศเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง คนไทยเนาะ หมู่พวกน้องนุ่ง เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ การกินบ่มีอันน้ำเก๊กฮวยเนาะ กินซ้ำนี่ไปกวนมาแบบฉุกเฉินนะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งเบญจมาสไตล์ข่อย บ่มีหยังดอก ตามสไตล์ข่อยนั่นล่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ลูกผู้ใด ผัวผู้ใด แฟนผู้ใดเนาะ เนาะ คนเข้ามาเบิ่งอาจจะ เอ้า ไทพี่น้องข่อยตัวนี้ เอ้า เอ้า อุ้ย หลานข่อยตัวนี้ ก็สิว่าเนาะ เออ นี่แหละจ้าเนาะ เก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ติดตามเบญจมาสไตล์ข่อยจ้า